ในเด้อแผลเบิ้งอันนี้ตัวนี้ดูละสัว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ
ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับเป็นคลิปที่ 2ของ
โอ้เป็นปากไว้เด้อนะเจ็บดีๆนะเด้อ
ฟาร์มตาบุญควายงามบ้านหนองกุงเด้อพี่น้องคลิปนี้ที่มาโชว์เป็นควายบ่าวซ้ำหน่อยแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเน้นโชว์แน่เน้นอยากเปิดพร้อมแล้วว่าพี่น้อง
ครับ ครับ
ก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของเราไปชมในคอกเลยครับพี่น้องครับเอาตาสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
อยู่กับตาบุญคือเก่าเนาะตาเนาะเปิดเขาได้อยู่เนาะตาเนาะนี่เนาะ
ครับตาบุญนี่แล้วครับ ครับขอมารถ
จับไปเลยเจ้า
ครับ
เปิดไลน์นอกจี นี่ครับพี่น้อง
เยอะ
เป็นกล้วยแม่นบ่ตา
เอา นี่คือเจ้า
โอ้เข้าใกล้บ่ได้ดอกพี่น้องมันเต็มจอ
ได้
ตัว
นี่คือเจ้าพายุถอยละ
เจ้าพายุติตาซื้อเพิ่นน่ะ
ครับพายุเป็นลูกของซูโม่
ลูกซูโม่
ครับสายเพชรอุดรครับ
ตาสายเพชรอุดรแม่เพิ่นเนี่ยตา
แม่เพิ่น บ่รู้จักแม่เพิ่นขายไปอยู่โคราชอยู่เขาใหญ่ป่ะ
ตอนนี้เพิ่นสูงเท่าใดแล้วครับนี่ ได้วัดจากเทียบบ่
เท่าไหร่ที่แสน สูงประมาณ150นี่แหละเอาประมาณเอา
เจ้าสูงเท่าไหร่เจ้า
158
158อันนี้น่าสิ150กว่า
ครับ
150กว่าแล้วเนาะตาเนาะ
ครับสูงประมาณ 150 ตัวนะ
เป็นควายเพิ่นอายุจากปีแล้วตา
ควายเพิ่งได้2 ปีเนี่ยครับ
2 ปีเต็มเลยติ
ครับ
พี่น้องมันสิมืดจากหน่อยบ่พี่น้องนี่ ป๊อดแข้งขาแม่พวกครับเบิ่งดู แข้งขายาวใหญ่ขนาด
เป็น สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเลย
ครับเจ้าชุโมด
หางก็งามเนาะตาเนาะนี่
ครับหางงาม
ควาย2 ปี
หางยาวครับหางยาวดีครับ
หางยาวขาใหญ่ครับหนาเทิงพี่น้องครับผัว
แต่ว่ามันมีเหยียบขาดหน่อยหนึ่งเดียวบางหันคันบริษัทมัน
ฮะ
ออกมายาวกว่านี้มันเหยียบหางด้วย
หางอ่ะ พี่เอาเหยียบหางเจ้าของเนี่ยคือตัวอื่นเหยียบ
มันตกลมอ่ะ
ตกลม
ครับก็บอกไปตรงๆเลยครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งดูเบิ่งใกล้ๆ
แต่ก็ยาวคือเก่ามันกำลังอีปง
ควาย2 ปีครับผู้ใดสนใจอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์เนาะตาเนาะ
เพื่อแกนบริขาด ครับ
นี่เบิ่งคักๆพี่น้องว่าอู้หนาดีแท้ครับสายนี่เพิ่นผัว
ครับกินนู่นแหละตรง
2 ปีก็
ครับ
อีกบ่ถึงปีก็เริ่มทับสดได้รถเนาะตาแม่นบ่
ครับ ทับได้ครับ
พวกครับเบิ่งดูครับความสง่าความงามสูงใหญ่เบิ่งลายนี่สูงกว่าเจ้าของเราอีกพี่น้อง
ครับ
ควาย2 ปีสูงทำนี่
ควายมันขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับควายเดี๋ยวนี้มัน
อยู่น้ำเจ้าแต่โดนเลยตีตาตัวเนี่ย
ก็ ผมซื้อมาปีไก่นะครับ
ซื้อมาปีไก่
ครับผมซื้อมาหน่อยๆอยู่เพราะเดือนเดียว
อ๋อ ตอนผมมาอยู่ใส่ผมคือว่าเห็นกันนะ
อันเด็กน้อยทุ่มแพ้ออกไปเลี้ยง
โอ้เพิ่นเอาไปอยู่ ตาพี่น้องเบิ่งดูพุ่นแสนลูกว่าตาเนี่ย
ลูกครับขี้ก็ได้
<laughs> โอ้เพิ่นขี้เล่นตลอดมันบ่
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำดีเทิงหน้าตาก็คมรอดีเทิงพี่น้องครับพุ่นน่ะ
ครับคนนะ ครับ สาวอ่องน่องขาว
ตัว
ยืน
เบิ่งดูครับพุ่น
เล็บก็ดีครับก็ตัวนี้เล็บ
เรียบคมมึงครึ่งดีเนาะ
สักดีดี เล็บบ่ได้แต่งได้อย่างนี้นะ
ครับเป็นควายบ่าวซ้ำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเบาสำน้อยอยู่ครับ
บ่าวซ้ำหน่อยผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงกับ
ครับ อัปลักษณ์ดีอยู่
ตาเราว่าเราอยากเปิดอยู่อยากเปิดลายปันเดตาเนี่ย
ครับ ไม่เปิดเท่าไหร่นะเปิดไว้
ห้องไว้ดู
อยู่บ่จะ 40ไป
40นี่คือ
ครับบอกกันได้
40 แสนเตี่ย
ครับ
4 แสนแม่นบ่
ครับ
เว้ากันได้โทรมาคุยต่อรองกันได้เนาะ
ครับซื้อกันได้ครับผมเปิดไว้ครับคือเว้ากันได้
ครับนี่ล่ะเราเปิดไว้เพื่อต่อพี่น้องครับเบอร์โทรอย่างตาเบอร์โทรเจ้าอ่ะ
ครับ
หาเบอร์โทรอีกแล้ว เพิ่งดูครับรอบ่พี่น้องมัน
ครับ 084
084
253
253
4273
4273
ตาบุญหนองกุง
ตาบุญควายงามบ้านหนองกรุงเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งโตแท้
ครับ หนองกุงก็ตำบลกวางโจรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินั่นแหละ
อยาก ครับอยากเบิ่งโตแท้หรือว่าอยาก
ของเก่ามาเบิ่งกันได้ครับ
บ่เบิ่งกะแล้วนำส่งได้ครับคันสนใจราคาที่เราได้เป็นบ่ตา
ครับ ครับน้ำทงกันได้ครับว่าเป็นไง
เว้ากันถึกใจนำส่งฮอดบ้านครับอยากเห็นโตแท้ก็มาเบิ่งก่อนได้เนาะตาเนาะ
ครับ กลับมาเบิ่งได้ครับมาคุยกันได้ครับ
มาคุยกันมาต่อรองกันได้ครับพี่น้องครับ
ครับเว้ากันได้จากันได้
เอา
ครับคือเป็น
นี่ละสำหรับอนาคตพ่อพันธุ์ตัวต่อไปที่ใครอยากได้ไปคุ้มฟูงกับมา
ครับ ครับ ครับเป็นกันเองครับ
หาเราครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละค่อยไปเบิ้งพระเอกตัวต่อไปเนาะตาเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับครับผม ครับสวัสดี